สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เพื่อนๆได้ขอกันมาน้ำหอมหน้าร้อนแต่เป็นแบบฉบับ niche ครับ วันนี้เรามีตัวนี้มาแนะนำนะครับ Maison Francis Kurkdjian Aqua Celestia edt นะครับ เป็นแบรนด์จากฝรั่งเศส เหมือนเช่นเคยเรามาเริ่มจากกล่องกันเลยนะครับ เอาไว้เปรียบเทียบของแท้ของปลอม พอดีขวดเนี้ยผมซื้อจาก Atelier de Patrick ที่พารากอนมาเลยครับ อันนี้ก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าสามารถเช็คได้รายละเอียดพวกตัวหนังส่งตัวหนังสือป้ายสคบอะไรอย่างนี้ครับ จะได้รู้ว่าของแท้ของปลอมอ่ะมันต้องเขียนยังไงกันบ้างเอาไว้เปรียบเทียบนะครับ อันนี้เป็นใบเสร็จที่ได้มานะครับ ก็เหลือ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ จากราคาเต็มเพราะว่าได้ลดนิดหน่อย อันนี้ตัวกล่องก็จะเป็นกล่องกระดาษนะ <laughs> พูดตรงๆก็ดูว่ามันค่อนข้างธรรมดามาก ไม่ได้แบบหรูหราอะไรนะครับ แล้วก็จะเป็นกล่องสองชั้น เวลาถอดออกมาข้างบนก็เป็นสีทอง ข้างในก็จะมีลักษณะประมาณนี้ รวมทั้งจะมีใบคู่มือมาให้ด้วยนะครับ ตัวขวดอันนี้ต้องขอชมนะครับ ผมว่าเขาทำมาค่อนข้างดีเลย รายละเอียดสีเสืออะไรก็ออกมาได้แบบมินิมอล แล้วก็ดูหรูหราพอสมควร ตัวฝาเองก็ค่อนมีน้ำหนักกระชับมือดีนะครับ ให้ความรู้สึกว่าเออ ตั้งใจทำมา จุกข้างในของ เอ็ม เอฟ เค นะครับ ก็เป็นลักษณะหัวเห็ด แล้วก็เป็นสีขาวทั้งหมดเลย สเปรย์ที่ออกมาก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ ฉีดทีนี้บอกเลยว่าน้ำเยิ้ม ถ้าฉีดใกล้ๆเนี่ย เรื่องกลิ่นนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นที่หนึ่งในใจสำหรับหน้าร้อนเลย คือมี citrus ให้ความสดชื่น มีพวก green note ให้ความผ่อนสบาย มีกุหลาบให้ความหรู แล้วก็มีมัสเนี่ยให้ความเย้ายวน คือสำหรับผมเนี่ยตัวนี้เรียกได้ว่าครบจบเลยนะครับ มันเปรี้ยวนิดหวานหน่อย เท่าที่ลองมาฉีดไปไหนใครก็ชม ประสิทธิภาพก็ค่อนข้างดีครับ ความทนกระจายเนี่ยผมให้เลยประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงแรกเนี่ยได้กลิ่นตีขึ้นมาแทบตลอดเวลาขยับตัว ในส่วนของความทนเนี่ยก็ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง แต่ว่าตอนท้ายๆเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นติดผิวและ ซึ่งปกติส่วนใหญ่เนี่ยผมเป็นคนอยากให้ได้กลิ่นตลอด ผมก็จะเติมเช้ารอบกลางวันรอบนะครับ ก็จะได้กลิ่นตลอดเวลาทั้งวันเลย ส่วนถ้าเหมาะกับใครนะครับ ผมก็คิดว่าคนที่อยากรู้สึกสะอาดสดชื่นหอม แล้วก็เป็นมิตรเนี่ย ทุกคนนะสามารถใช้กลิ่นนี้แล้วก็อัพความรู้สึกประมาณนี้ต่อคนรอบข้างได้อย่างแน่นอน มาสรุปกันนะครับ ในส่วนของกลิ่นและประสิทธิภาพเนี่ย อันนี้ให้เต็มแน่นอน แต่ราคาอาจจะแพงไปนิดนึง ขอบคุณที่รับชมนะครับ เอ็ม เอฟ เค Aqua Celestia